ขอเจริญพรค่ะ วัดธรรมาตำบลธรรมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองก็ได้เรียกว่า เข้าโครงการของ เอ่อเรียกว่า เป็น เอ็ม โอ ยู กับทางเทศบาลและก็ ทางกรมส่งเสริมสิ่งแวดล้อมเพื่อ จัดพื้นที่สีเขียวบริเวณวัด ทางวัดก็เห็นประโยชน์เรื่องของการ ทำ ฟาร์มไส้เดือน ซึ่งพระท่านเรียนระดับปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยสงฆ์ แล้วก็ทำวิจัย ก็เลยมาต่อยอดว่าที่วัดมันมีต้นไม้เยอะ เราจะเพิ่มปุ๋ยอินทรีย์ให้แก่ต้นไม้อย่างไรก็เลย เลี้ยงไส้เดือน ก็นำปุ๋ยมูลไส้เดือนนี้มาใส่ต้นไม้ แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้ประชาชนเพราะว่าพอเลี้ยงขึ้นไปแล้ว ไส้เดือนก็ขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เราก็ เรียกว่าให้ประชาชนมาศึกษาดูงาน แล้วก็ นำปุ๋ยที่เหลือจากที่ใช้ที่วัดแล้ว ปุ๋ยมูลไส้เดือนนี้ก็ให้ประชาชน มาเปลี่ยนเอาไปใช้ใส่พืชผักสวนครัว หรือผลไม้ หรือ ต้นไม้อื่นๆก็สามารถนำไปใช้ได้หรือใครที่สนใจ ที่จะเลี้ยงไส้เดือนก็มาศึกษาดูงานได้ เพราะว่ามันจะได้เพิ่ม ให้ต้นไม้เจริญงอกงามเพิ่ม ปุ๋ยอินทรีย์ในดิน ไส้เดือนที่ เรียกว่ามีมากขึ้นมากขึ้น เราก็เอามาปล่อยตามโคนต้นไม้ด้วย ให้มันเพิ่มปุ๋ยอินทรีย์ให้กับต้นไม้ แล้วก็ทำให้ดินดีขึ้นต้นไม้ก็เจริญงอกงามมากขึ้น ต้นไม้ก็เจริญดี สังเกตดูว่าบริเวณวัดก็จะมีต้นไม้เยอะ เพราะนั้นอันนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เรียกว่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับวัด แล้วก็ ขยะอื่นๆเช่นใบไม้ เราก็มาทำ ปุ๋ย ลด ปริมาณขยะจากใบไม้ กิ่งไม้ก็มาย่อย ทำปุ๋ยหมัก แล้วก็มาใส่โคนไม้ด้วย และส่วนหนึ่ง เศษ อาหาร ก็มาเลี้ยงไส้เดือนเช่นเศษผักอย่างนี้แล้วก็มาผสมกับ อาหารหลักก็คือ มูลโคซึ่งเป็นอาหารหลักของไส้เดือน แล้วก็มีต้นไม้ที่เรียกว่าเอามาเลี้ยงได้ก็คือต้นกล้วย พอกล้วยเราตัดเครือออกแล้ว ต้น ที่มัน เหลือที่จะทิ้งเนี่ยเราก็มาทำเป็นอาหารไส้เดือนก็มาหั่นหั่นหั่นแล้วก็เป็นอาหารของไส้เดือนเพราะนั้น เราใช้ธรรมชาติ มาช่วยกันย่อย สิ่งที่เรียกว่าเป็นคิดว่าจะเป็นขยะ ให้ขยะมันน้อยลงน้อยลงเรียกว่า ลด ปริมาณขยะ ในสังคมให้มันน้อยลงอย่างที่วัดเนี่ยส่วนมากแล้วพวกใบไม้อะไรจะไม่เผาจะทำเป็นปุ๋ยหมดเลย ตอนนั้นก็อันนี้จะทำให้สิ่งแวดล้อมมันดีขึ้นแล้วปัจจุบันนี้เขาก็รณรงค์ไม่ให้เผานะ <laughs> ลด ลดควันลด ฝุ่นโดยเฉพาะที่ช่วงหน้าแล้งที่มีปัญหาก็คือ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็เยอะเพราะนั้นก็ ลดการเผาลงไป ก็ทำให้พื้นที่วัดนี่ก็เรียกว่าใช้ประโยชน์จากใบไม้ สิ่งที่เป็นขยะเล็กๆน้อยๆเนี่ยให้มันเป็นประโยชน์ต่อไปในสิ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่านำมาใช้ประโยชน์ ครับ การเลี้ยงไส้เดือนด้วยก็เป็นประโยชน์เรียกว่าสานต่อต่อเนื่องกันไปนะก็ถ้าใครไม่อยากที่จะเลี้ยงก็มาซื้อไปได้เลย ที่วัดก็ผลิต เรียกว่า เดือนหนึ่งเนี่ยได้ว่าสามร้อยกิโลเกินสามร้อยกิโลเพราะว่าตอนนี้มันเยอะแล้วแต่เดือนมันเยอะ ส่วนใครที่สนใจจะเลี้ยงก็มาศึกษามาสอบถามได้ มีเรียกว่า ลูกไส้เดือนหรือ เรียกว่าไข่ไส้เดือนตลอดพอ ร่อนทีหนึ่ง เดือนหนึ่งร่อน เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนมันก็มีตัวไส้เดือนที่เป็นไข่อยู่ด้วย เราก็เอาปุ๋ยเหล่านั้น เอาไปใส่กระมังไปเพาะขยายพันธุ์ได้ แล้วก็ จะเห็นผลประมาณเดือนหนึ่งมันก็เจริญเติบโตเต็มวัย ไส้เดือนก็จะขยายพันธุ์ต่อ เรียกว่าแค่แค่เดือนเดียวมันก็ขยายต่อแล้วเพราะฉะนั้น ไส้เดือนนี้ก็จะเรียกว่า มีเพิ่มขึ้นทุกทุกเดือน ใครสนใจก็นำไปเลี้ยงได้หรือใครจะขยายต่อไปก็ไปลงทุนซื้อ ซื้อแล้วขยายพันธุ์แล้วก็ ทำ ปุ๋ยมูลไส้เดือนจำหน่าย แล้วก็ยังปุ๋ยน้ำมูลไส้เดือนหรือเรียกปุ๋ยชีวภาพก็มีการทำอยู่ ที่เขาวิธีการทำ ก็มีสองแบบอย่างที่วัดทำก็คือ ใช้มูลไส้เดือนยี่สิบกิโลต่อน้ำยี่สิบลิตร แล้วก็ กากน้ำตาลหนึ่งกิโลหมักไว้ ประมาณสิบห้าวันใส่ออกซิเจนลงไปหน่อย ก็ได้แล้ว ปุ๋ยน้ำชีวภาพ แต่ว่าที่เขาทำไปดูใน YouTube ที่เขาทำก็คือเลี้ยงแล้วก็ ทำชั้นล่างเป็นที่รับน้ำเขาจะให้น้ำไส้เดือนเนี่ยปกติ อาทิตย์ละ หนึ่งครั้ง พอสัปดาห์ที่สามอาทิตย์ที่สามเนี่ยก็จะใช้ระบบน้ำหยดมากหน่อยแล้วก็มูลไส้เดือนมันมีเยอะแล้วมันก็ ผสมกับไส้เดือนที่มันถ่ายถ่ายถ่ายปัสสาวะออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นน้ำรวมกันไหลลงไปแล้วก็เป็น น้ำปุ๋ยชีวภาพน้ำปุ๋ยมูลไส้เดือนโดยปริยายนี่ก็ ไปดูใน YouTube เขามีมีวิธีการทำได้สองแบบแต่ที่วัดทำเนี่ยก็คือหมักนะ เพราะนั้นก็นี่เป็นผลผลิตที่ที่พระได้เรียนรู้ทำวิจัยแล้วก็ต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับยิ่งมีต่อไปอีกนะ ไป ปลูกผัก ผักออร์แกนิกหรือผัก ที่จะทำสลัดอย่างเงี้ยใส่กระถางไว้ หรือหาภาชนะ ใส่ปลูกผักได้เลย เอาไส้เดือนไปปล่อย อยู่ใน มูลที่เป็นอาหารมูลวัวที่เป็นอาหารนั้น พอผักโตเก็บผักได้ที่ไส้เดือนมันไปอยู่ที่นั้นมันก็ถ่ายมันก็เป็นปุ๋ย ก็ไปร่อนณที่นั้นได้อีกก็คือเอา ในกะละมังที่เราปลูกผักนั่นแหละไปร่อนก็เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนได้อีกต่อหนึ่งได้ทั้งผักได้ทั้งปุ๋ย นะแล้วขยายพันธุ์ไส้เดือนต่อได้อีกนะนี่ก็คือเอ่อเรียกว่าสืบสานต่อต่อยอดว่า สามารถที่จะ ต่อยอดดัดแรงดัดแรงไปเรื่อยๆคนที่เขาเรียนรู้เขาทดลองเขาก็ทำไว้บางคนก็ทำเป็น YouTube ไว้ให้ดู ใครที่สนใจที่จะ เลี้ยงเป็นอาชีพก็ได้อยู่นะปัจจุบันนี้สามารถจะเลี้ยงได้ และก็โรงเรือนก็ไม่ใหญ่มาก <laughs> ทำขยายไปเรื่อยๆตามความสามารถของแต่ละบุคคล นะก็ ชุมชนจะได้ประโยชน์ตรงนี้ สุดท้ายนี้การมา สถานที่ทางศาสนสถานหรือที่วัดหรือเราจะไปในที่ที่ไหนก็ตามก็ต้องใช้มาตรการป้องกันตัวเองโดยเฉพาะการรณรงค์ของภาครัฐบาลด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลตำบลทับมาและวัดทับมา ก็อย่าลืมการจะตก เรียกว่าสามคำจำให้แม่น ห่างอยู่ห่างไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ เราก็จะปลอดจากโควิดก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโรคเข้ามาวัดหรือไปธุระที่เทศบาลไปทำงานที่ต่างๆก็อย่าลืมนะใส่แมสไว้ด้วยก็ขอเจริญพรขอให้ทุกคนปลอดโควิดตลอดปีตลอดไปจ้า เจริญพรจ้า
ค่ะกราบนมัสการพระคุณเจ้า ดิฉันเลวียาขจิตนิติธรรมปลัดเทศบาลตำบลทับมาปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลทับมาค่ะในส่วนในส่วนของศูนย์การเรียนรู้การบริหารจัดการขยะของเรานะคะซึ่งที่วัดทับมาเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้การบริหารจัดการขยะแห่งที่เก้านะคะของตำบลทับมานะคะเพราะว่าศูนย์แห่งนี้ถือว่าเป็นศูนย์หนึ่งของเรานะคะแล้วก็เป็นศูนย์ที่ได้รับความร่วมมือจากท่านพระครูเจ้าวัดวัดทับมานะคะท่านพระครูปริยสุวัฒนาภรณ์เจ้าวัดวัดทับมาและเจ้าคณะตำบลทับมาด็อกเตอร์ด้วยนะคะแล้วก็ท่านก็ได้ให้ความ อนุเคราะห์ความเมตตากับทางเทศบาลตำบลทับมาและประชาชนชาวตำบลทับมาเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ที่วัดทับมาแห่งนี้ก็ได้รับรางวัลวัดสีเขียวด้วยนะคะซึ่งในเรื่องของการบริหารจัดการขยะของเราเนี่ยเราใช้นวัตกรรมโรสเซตนะคะเป็นแนวทางในการดำเนินงานนะคะโดยเริ่มต้นจากโรสเนี่ยก็คือตัว อาร์ นะคะตัว อาร์ ก็คือ สาม อาร์ Reduce Reuse Recycle นะคะซึ่งเป็นการคัดแยกขยะที่ต้นทางนะคะเพราะว่าเทศบาลเราเนี่ยมีนโยบายเน้นในเรื่องของการคัดแยกขยะที่ต้นทางก่อนนะคะแล้วก็มีการคัดแยกขยะที่ใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ ขยะที่เป็นประโยชน์แล้วก็เอาไปขายได้นะคะนี่ก็คือเป็นการคัดแยกขยะเบื้องต้น ตั้งแต่คนที่มาทำบุญที่วัดนะคะก็มีการคัดแยกขยะภายในวัดนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งคือตัว โอ นะคะเพราะว่าส่วนมากคนที่มาทำบุญที่วัดเนี่ยก็จะมีเศษอาหารเศษพืชผักสวนครัวค่อนข้างเยอะนะคะตัว โอ ก็คือออร์แกนิกเป็นในเรื่องของขยะอินทรีย์นะคะไม่ว่าจะเป็นเศษอาหารพืชผักหรือวัสดุหรือหรือในส่วนของผลไม้นะคะที่เป็นเศษอาหารทั้งหลายเนี่ยเราจะไม่ทิ้งเลยนะคะเพราะว่าเศษอาหารพวกนี้ก็ ทางวัดเองนะคะก็จะเอามาในส่วนของตั้งแต่ในเรื่องของการทำในเรื่องของน้ำหมักนะคะทำถังมหาไทยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการคัดแยกขยะอินทรีย์ออกมาเพื่อทำมาเป็นปุ๋ยต่างๆนะคะที่ใช้ปลูกต้นไม้ปลูกพืชผักสวนครัวที่อยู่ในบริเวณวัดนะคะแล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของตัว S Selling นะคะก็คือธนาคารขยะซึ่งก็จะมีสมุดฝากธนาคารแล้วก็มีในส่วนของอ่ามีการฝากการถอนนะคะมีการสะสมแต้มการให้รางวัลนะคะซึ่งในส่วนนี้เราก็จะมีการรับซื้อต่างๆนะคะซึ่งที่นี่ก็จะเป็นแหล่งรับซื้อแห่งหนึ่งด้วยนะคะเวลามีใครมาทำบุญจัดงานบุญงานวัดนะคะก็จะมีกิจกรรมนะคะทั้งในเรื่องของ พลาสติกแลกไข่พวกนี้เป็นต้นนะคะก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างแล้วก็เอาขยะมาขายที่นี่หรือว่าจะมาบริจาคทำบุญนะคะเป็นผ้าป่าขยะก็ได้นะคะถ้าไม่มาขายก็เป็นผ้าป่าขยะเงินที่เหลือก็ไว้ทำบุญนะคะอันนี้เราใช้คอนเซปต์ว่าขายฝากบุญของวัดนะคะและตัวต่อมานะคะก็จะเป็นตัว อี เจ็ด นะคะตัว E นะคะก็คือการคัดแยกขยะที่เป็นขยะอันตรายแล้วก็ขยะติดเชื้อขยะอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะคะแล้วก็มีการคัดแยกต่างหากนะคะขยะอิเล็กทรอนิกส์ก็คือขยะในส่วนของที่เกี่ยวกับ พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าแบตเตอรี่ไฟฉายต่างๆนะคะแล้วก็พวกนี้เราก็เป็นของใช้ที่อาจจะเสียหายพังไปแล้วนะคะเราก็ร่วมกับวัดธรรมาแล้วก็วัดสวนแก้วด้วยนะคะในเรื่องของการรับบริจาคขยะอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะเพื่อนำไปซ่อมแซมหรือไปบริจาคสำหรับคนที่ยากจนยากไร้หรือว่านำไปขายเป็นทุนการศึกษาได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในเรื่องของขยะอิเล็กทรอนิกส์และอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นขยะ อันตรายต่างๆนะคะที่เรามีกรงคัดแยกขยะสีแดงที่ไว้ตามจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นตามห้างแมคโครโลตัสหรืออะไรต่างๆที่อยู่ในเขตเราหรือตามศาลาตามแยกชุมชนต่างๆหรือแม้กระทั่งในวัดเองนะคะเราก็มีกรงคัดแยกขยะอันตรายซึ่งเป็นกรงสีแดงเวลาท่านมาทำบุญที่วัดท่านมีขยะอันตรายที่บ้านท่านก็สามารถที่จะนำขยะมาทิ้งที่นี่ได้นะคะเราก็มีรถที่เก็บขยะอันตรายเข้าเก็บต่างหากนะคะซึ่งไม่ได้เก็บขนรวมกับขยะทั่วไปนะคะอันนี้ก็คือขยะอันตรายของเราแล้วก็มีขยะประเภทหนึ่งก็คือขยะติดเชื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถานพยาบาลคลินิกร้านเสริมสวยหรือในส่วนของการดูแลผู้ป่วยติดเตียงที่มีแผลกดทับนั่นนู่นนี่นะคะก็เขาเรียกว่าขยะติดเชื้ออันนี้เราก็จะให้ ทิ้งต่างหากนะคะแล้วก็มีรถที่เก็บสำหรับเก็บขยะติดเชื้อเพื่อเพื่อไปเข้าเตาเผาที่ศูนย์ขยะแบบครบวงจรของเรานะคะสำหรับเผาขยะติดเชื้อโดยเฉพาะนะคะอันนี้ก็มีการเก็บขนแยกต่างหากเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ต่อมานะคะตัวสุดท้ายของเรานะคะก็คือตัว S Smiling Bin นะคะก็เป็น ถังขยะยิ้มนะคะทำไมถังขยะถึงยิ้มได้นะคะเพราะว่าเราเป็นตำบลในอนาคตนะคะเรามีเป้าหมายว่าจะต้องเป็นตำบลปลอดถังนะคะณขณะนี้เราก็มีถนนบางสายนะคะเป็นถนนปลอดถังแล้วก็ในส่วนหมู่บ้านนะคะตอนนี้เรามีหมู่บ้านต้นแบบอยู่หนึ่งหมู่บ้านคือหมู่บ้านชุมชนบ้านสะพานหินนะคะที่เป็นหมู่บ้านปลอดถังนะคะซึ่งในหมู่บ้านนั้นก็จะไม่มีถังขยะเลยนะคะเพียงแต่ว่าเราจะไม่มีถังขยะแล้วขยะจะไปทิ้งไหนนะคะขยะเราก็ให้ท่านคัดแยกที่บ้านก่อนนะคะขยะที่นำไปใช้ประโยชน์ได้เช่นขยะอินทรีย์ก็ไปทำถังมหาไทยหรือทำน้ำหมักนะคะหรือขยะที่ขายได้ก็ไปขายหรือขยะที่เป็นขยะอันตรายก็แยกไปทิ้งต่างหากนะคะจะเหลือแค่ขยะทั่วไปที่เหลือปริมาณไม่มากแล้วนะคะท่านก็มาทิ้งกับเราโดยที่ว่าเราจะนัดวันเวลาในการเข้าจัดเก็บนะคะไม่ว่าจะเป็นถนนเส้นนี้เรา ที่เรากำหนดไว้ก็จะมีการเข้าจัดเก็บเป็นระยะระยะนะคะก็คือกำหนดวันเวลาว่าจะเข้าเก็บในวันไหนเวลาไหนนะคะท่านก็สามารถเอาขยะเนี่ยมาทิ้งได้ล่วงหน้าประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อที่จะ ให้รถเราเข้าไปเก็บได้นะคะอันนี้ก็คือในเรื่องของอในกระบวนการรถของเรานะคะเป็นโครงการถนนปลอดถังนะคะซึ่ง ในกระบวนการรถของเราเนี่ยเราก็ ต่อยอดนวัตกรรมของเราออกมานะคะเป็นปีต่อมาเนี่ยเริ่มต้นจาก Road นะคะแล้วก็ปีต่อมาเนี่ยก็จะมาเป็น Waste ว้าวทับมา Health and Tourism นะคะซึ่ง Waste ก็คือ Road ของเรานั่นเองนะคะว้าวทับมาก็คือนำอัตลักษณ์ของความเป็นชุมชนทับมาเนี่ยมาใช้ในเรื่องของอ่าในการดูแลสุขภาพวิถีของชาวตำบลทับมาคลังปัญญาผู้สูงอายุของตำบลทับมาเนี่ยมาดูแลสุขภาพ health นะคะแล้วก็โดยใช้วัสดุเหลือใช้จากขยะเนี่ยมาเป็นนวัตกรรมอย่างเช่นในเรื่องของการการทำผ้าเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงการทำหมอนหลอดนะคะซึ่งใช้เศษวัสดุจากหลอดอาหารที่จากร้านอาหารที่ใช้แล้วผ้าก็นำผ้าจาก ผ้าล่มหรือผ้าอื่นที่มีลักษณะลื่นแล้วก็กันน้ำได้นะคะมาเย็บเป็นหมอนหรือผ้าสำหรับเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงอันนี้ก็มาดูแลสุขภาพนะคะแล้วเราก็นอกจากนี้เราก็รับ pre-order ด้วยนะคะขายด้วยนะคะโดยผลิตโดยชมรมผู้สูงอายุของเรากลุ่มสตรีแม่บ้านของเราเองนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ tourism จากศูนย์การเรียนรู้ขยะที่เราได้จัดตั้งทั้งตำบลเนี่ยรวมทั้งเส้นทางต่างๆที่เป็นถนนปลอดถังนะคะเราก็กำหนดเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวในตำบลทับมาโดยใช้นะคะศูนย์การเรียนรู้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะเราก็เลยกำหนดเป็นศูนย์การเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวโดยเรียนรู้จากศูนย์การเรียนรู้ของเรานะคะอันนี้ก็คือท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถไปดูศูนย์การเรียนรู้ใกล้บ้านท่านหรือว่าถ้าท่านมาที่วัดทับมามาทำบุญตักบาตรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ามางานศพงานบวชอะไรเงี้ยท่านก็สามารถมาเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ที่วัดทับมาได้นะคะซึ่งบริหารจัดการโดยท่าน พระครูปริยสุวัฒนาภรณ์ ดอกเตอร์เจ้าคณะตำบลทับมาเจ้าอาวาสวัดทับมาค่ะ